สุภาพสตรีและสุภาพบุรุษทั้งหลาย ขอโทษที่ทำให้รอนาน ยินดีต้อนรับสู่การเปิดตัวของ Scarlet Devil Tower หอคอยใหม่ แต่คุณลักษณะที่ทำเครื่องหมายไว้ยังคงไม่เปลี่ยนแปลง ยังคงขึ้นไปบนฟ้า อย่างไรก็ตาม ฉันไม่รู้ว่าการประชุมสุดยอดจะไปทางไหนหรือจะพาคุณไปที่ไหน เฮ้ย หมายความว่าไง ฟังดูไร้ความรับผิดชอบอย่างยิ่งหากเธอได้ถามฉันนะ ใช่ ฉันมาที่นี่เพราะฉันได้ยินว่าฉันจะรวยได้เร็วถ้าหลงทางไม่ใช่ส่วนหนึ่งของข้อตกลงอะนะ อ้าว เงียบ ไม่มีเหตุผลที่ต้องกังวลหรืออย่างไร อย่างน้อยก็ไม่ควรมี ใช่ไหมซากุยะ ก็อย่างที่บอกนั่นแหละค่ะคุณหนู ให้ผู้รับผิดชอบในการฟื้นฟูบูรณะอธิบายโดยพลัน โอ้ ใช่แน่นอน นั่นคือสัญญาของเธอ สาวน้อยผู้รับผิดชอบ อะไรเนี่ย เธอมอบหมายให้ผู้รับเหมาช่วงเวลาทำงาน แต่ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าพวกเธอทำอะไรลงไปน่ะ <sighs> มันรู้สึกเหมือนเป็นเรื่องตลก และดูเหมือนว่ามากี่คน ใช่ และด้วยเหตุผลนี้จึงมีหอคอยมันแดงใหม่ สิ่งที่เจ็บปวด นั่นก็เพราะว่าโลกอื่นที่ไม่มีตึกสูงขนาดนั้น ฉันพนันได้เลยว่าเธออยากจะอวดอะนะ แม้การอวดอาคารสูงจะไม่ทำให้เธอได้รับเหรียญแม้แต่เหรียญเดียวหรอกนะ ฉันเดาได้ว่าเธอสามารถตบโฆษณาบนที่สูงได้ ถ้าพวกเขามองเห็นได้จากทุกที่อะนะ พบคุณเรมุกับคุณมางิสะในโลกคู่ขนานเดียวกับฉัน การเลือกคุณออกจากฝูงชนเป็นเรื่องยากมาก แต่โชคดีที่คุณอยู่ในสถานการณ์ที่กำหนดไว้นะคะ อ๋อ เธอได้รับเชิญด้วยเหรอ ฉันเคยเป็นโอ้ยดีใจมากที่พวกเขาคิดมาก พอที่จะนั่งจากคนโลกเดียวกับฉันด้วยกัน ดูเหมือนว่าดังนั้นจึงพูดยากเพราะมันอึดอัดนะ ถึงกระนั้นฉันคิดว่ามันเป็นคู่ของคุณเรมุและมางิสะฉันเข้ามาใกล้ขนาดนี้เพื่อเรียกพวกเขาเช่นกัน เราไม่ควรพลัดพรากจากที่นั่งของเรามากเกินไป มันคงเป็นเรื่องที่เจ็บปวดถ้าพวกเราคนใดคนหนึ่งสูญเสียการจับกุมโดยที่ไม่ตั้งใจ ฉันเดาว่าตัวต่อข้อคงไม่เลวร้ายขนาดนั้น แต่ถึงแม้ฉันจะสับสนถ้าเจอหลายๆคนอะนะ <laughs> อย่างนั้นเหรอคะ มีบางเหตุการณ์ที่เราควรต้องเผชิญหน้ากับตัวตนอีกอื่นๆของเรามาก่อนนะคะ อืม ฉันคิดว่ามันแตกต่างออกไปเล็กน้อย สิ่งเหล่านั้นไม่ใช่ภาพลวงตาหรือผู้อาศัยในโลกแห่งความฝันเลยแม้แต่นิดเดียว มันคือประสบการณ์ค่อนข้างใหม่ใช่ปะ มันใช่แน่ๆค่ะ ฉันได้พบกับฉันอีกคนหนึ่งเมื่อไม่นานมานี้ ฉันเชื่อว่านี่ไม่ใช่สิ่งที่คุณเคยชินเลยแม้แต่นิดเดียว เออหา นี่มันเจ็บปวดจริงๆนะ ไม่ใช่กรณีใดๆ สิ่งที่เธอพูดคือซากุยะของโลกเราใช่ไหมเนี่ย ฉันไม่สามารถบอกความแตกต่างได้เลยนะเฟ้ย ฉันจะแปลกใจถ้าพวกคุณทำได้ ขอแนะนำว่าอย่าเดินเตะมากเกินไปนะคะ นอกจากเสียงนี้แล้ว คุณทิ้งฝั่งนากิได้มะ โอ้ คุณหนูเลมิเลียได้รับเชิญเช่นกันค่ะ แต่เธอไม่ชอบความคิดเห็นที่จะมาเป็นทั้งหมดเพียงด้วยตัวเองค่ะ ดังนั้นฉันจึงได้รับมอบหมายให้มาแทนเธอในฐานะทูต คึกคักเช่นเคยเลยนะ ทำเครื่องหมายพูดของฉัน ภารกิจนี้จะเป็นหายนะนะ ใช่ พวกเขาทำให้ทำงานทุกอย่างในเวลาแบบนี้เสมอแหละ ฮ่า มีอะไรผิดปกติเหรอ พวกเธอสองคนอารมณ์ไม่ดีเลยแฮะ แล้วเราต้องลงเอยกับแก๊งเดิม น่าขบขันชะมัด คงจะดีถ้าไร้กังวลอย่างนี้คุณเรมุ ฉันได้พบว่าทั้งหมดนี้เหนื่อยมากเลยนะคะ ดิฉันพนันได้เลยค่ะว่าท่านยูคาริให้คุณมาไม่ต่างจากที่อาจารย์ส่งมาเลยค่ะ พอพูดถึงมันแล้ว โยไคไม่น่าเชื่อว่าจะได้สังเกตเลยนะ และตอนนี้ฉันรู้สึกหดหู่แล้วฮะ โอ้ ดีใจกำลังใจขึ้น ฉันพนันได้เลยว่าสิ่งที่น่าสนใจจะเกิด เธอคิดงั้นเหรอ ทดสอบ เทส ทดสอบ เธอได้ยินฉันไหม ฉันชื่อยูคาริยาคุโมะ ผู้รับผิดชอบการปรับปรุงหอคอย ขอบคุณที่มาวันนี้นะจ๊ะ อ่ะ โยไคมาแล้ว มาเถอะฉันแน่ใจว่าเธอเห็นมันกำลังมา ตอนนี้ฉันจะให้คำอธิบายสั้นๆ แต่พวกเธออย่างแรกเกี่ยวกับความสุขของหอคอยมารแดงแห่งใหม่นี้ ตรงข้ามกันกับสิ่งที่เรมิเลียบอกเธอก่อนหน้านี้ ฉันไม่สามารถตอบคำถามนั้นได้ โอ้ ได้โปรดเงียบ มีเหตุผลที่ทำให้ฉันไม่สามารถบอกเธอได้ในหอคอยสู่ที่ใดๆทั้งเป็นเพราะหอคอยที่กำลังเติบโตอยู่นะสิ กำลังเติบโตไปสู่โลกคู่ขนานที่เป็นรากเหง้าแห่งเหตุการณ์ Lostword แห่งนี้ นี่คือเหตุผลที่ฉันเชิญพวกเธอทุกคนจากโลกคู่ขนานต่างๆของพวกเธอ ฉันแก้ไขหอคอยเพื่อให้อ่านประสบการณ์ของทุกๆคนในเหตุการณ์แก้ไขสถานการณ์ Lostword ต่างๆในโลกที่แตกต่างกัน และแก้ไขมุมของมันให้ขยายออกไปสู่โลกที่เป็นรากเหง้าของมันทั้งหมด พวกเธอไม่จำเป็นต้องพูดอะไรทั้งนั้น หอคอยได้รับข้อมูลผ่านการต่อสู้ด้วยกระสุนดามาคูที่ต่อสู้อยู่ภายใน สุดยอดใช่ไหม เนื่องจากเหตุการณ์ต่างๆที่ได้รับเหตุการณ์แก้ไขผ่านการต่อสู้ดังกล่าวเช่นกล่าวอีกนัยหนึ่ง ฉันขอให้พวกเธอปีนขึ้นไปสูงสุดโดยแสดงประสบการณ์แก้ไขสถานการณ์ของเธอในการต่อสู้ด้วยกระสุนดามาคู ฉันแปลกใจจริงๆ นั่นคือสิ่งที่ยูคาริให้ให้โลกนี้วางแผนไว้สินะ แต่ฉันไม่รู้ว่าทำไมเราต้องปีนขึ้นไป เราไม่สามารถเข้าไปข้างในในการสุ่มการต่อสู้ได้หรอ และถ้าเรายังแก้ไขเหตุการณ์ต่างๆในโลกอื่น ในที่สุดเราก็ไปถึงสิ่งในหัวใจของมันอยู่ดีแหละ ผู้ที่ไปถึงรากเหง้าของเหตุการณ์ได้ก่อนจะได้รับตำแหน่งตัวแก้ไขเหตุการณ์ระหว่างโลก ได้รับการยกย่องจากทั่วโลกคู่ขนานของพวกเขาจะเป็นที่ต้องการอย่างสูงและว่ายน้ำเป็นรางวัล แน่นอน เธอมีอิสระที่จะนำของวิเศษที่พบข้างใน ยิ่งไปได้สูงเท่าไหร่ เธอจะได้เจอคู่แข่งที่น้อยลงเท่า และนั่นคือทั้งหมดที่ฉันสามารถบอกพวกเธอได้ ตอนนี้เรากำลังพูดถึง